มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่านคลองลึกยังคงปกติ นักเรียนเขมรแห่ข้ามแดน หลังมีข่าวฮุนเซน ขู่ปิดทุกด่าน ถ้าไทยไม่ผ่อนปรน เวลา 6 นาฬิกาวันที่ 17 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่ด่านพรมแดนคลองลึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ยังคงเปิดตามปกติ แม้มีข่าวลือหนักจากฝั่งกัมพูชาว่าอาจจะมีคำสั่งปิดด่านทั้งหมดตั้งแต่เย็นวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากสมเด็จฮุนเซนแสดงท่าทีไม่พอใจกรณีด่านฝั่งไทยยังไม่เปิดเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามบรรยากาศที่ด่านชายแดนคลองลึกปอยเปตยังคงดำเนินไปตามมาตรการปกติ โดยเจ้าหน้าที่ 3 ฝ่ายได้แก่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ศุลกากร และทหาร ร่วมกันเปิดประตูด่านตั้งแต่เช้ามืดเวลา 6 นาฬิกา ทันทีที่เปิดด่านนักเรียนชาวกัมพูชาที่เดินทางมาเรียนในฝั่งไทย ก็ทยอยเดินทางเข้ามาตามปกติ ซึ่งได้รับสิทธิ์ข้ามแดนตั้งแต่ 6 นาฬิกา ต่างจากประชาชนทั่วไปที่สามารถผ่านเข้าออกได้ในช่วง 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ไทยยังเริ่มใช้มาตรการคัดกรองเข้มสำหรับคนไทยที่เดินทางข้ามไปทำงานในบ่อนคาสิโน และสถานบันเทิงอย่างปอยเปต โดยเน้นย้ำระดับความปลอดภัยเป็นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม้จะยังไม่มีคำสั่งปิดด่านอย่างเป็นทางการจากฝั่งกัมพูชา แต่สถานการณ์ยังคงเป็นที่จับตาอย่างใกล้ชิดจากทั้งสองฝั่งพรมแดน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ